สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพบกับน้องหมาสามตัวในบ้านเราค่ะ คราวนี้ก็จะมาเริ่มที่ มะตูมนะคะพี่ใหญ่ที่สุดในบ้านนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีมะตูมเนี่ยเราจะมีสุนัขตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลักกี้เป็นหมาพันธุ์บางแก้วเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเราเลี้ยงผิดวิธีน้องก็เลยเสียชีวิต แล้วคราวนี้ก็คือเหมือนแบบว่า น้องอยู่กับเรามานานมากแล้วพอนี้พอน้องจากไปมันก็ทำให้แบบว่าเศร้า แม่ก็ เลยไปซื้อตัวใหม่มาชื่อว่ามะตูมค่ะ คราวนี้ก็พอซื้อน้องมาแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ น้องเนี่ยมือติดประตู แล้วก็อยากจะไปช่วยเนาะแล้วตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง แล้วก็เลยใช้มือเปล่านี่แหละ ไปจับขาน้องดึงออกมาน้องเจ็บ น้องก็เลยกัดมือเรา ทำให้เป็นแบบแผลเวอะเป็นรูแล้วก็ตกใจแล้วก็ร้องไห้ พอแผลหายสักพักหนึ่งก็เลี้ยงน้องไปได้สักพักหนึ่งใช่ไหมคะ คราวนี้ก็คือเหมือนแม่ทนไม่ไหวกับความดื้อของน้องก็เลยเอาน้องเนี่ย ไปฝึก ก็คือเหมือนอยากเอาน้องไปวิ่งเล่นอยากเอาน้องไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้น้องแบบ ว่าไม่ให้ประสบชะตากรรมเดียวกับตัวเก่าของเราก็คืออยากให้น้องออกกำลังกายมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นก็เลยเอาไปฝึกให้น้องอยู่ในสายจูงได้ คือตอนที่ยังไม่ไปฝึกเนี่ยน้องยังอยู่ในสายจูงไม่ได้น้องดิ้น ก็ไปฝึกที่นู่นสามเดือนก็ป่าไปเป็นหมื่น อยู่ในช่วงนั้นก็ซื้อหมาตัวใหม่มาชื่อเสี่ยวเว่ย ก็ต่อไปเราจะมาพูดถึงน้องตัวที่สองของเราละค่ะที่ชื่อว่าเสี่ยวเว่ยค่ะก็ที่มาของเสี่ยวเว่ยเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างที่ตูมไปฝึก ในระหว่างนั้นแม่กำลังเลื่อนเฟซอยู่ดีๆ ก็ไปเจอ เฟซที่เขาลงขายพวกสุนัขพันธุ์แจ็ครัสเซลแม่ก็เกิดความสนใจขึ้นมาตอนแรกจะจองตัวผู้สีขาวแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยเอาเป็นตัวเมีย สีขาวเหมือนกันแต่ว่ามีลายตรงนี้ที่เป็นสีน้ำตาล เราก็จะมาพูดถึงนิสัยของน้องกัน คือน้องคืออันนี้ชอบเลยนะเพราะว่า น้องเป็น หมาที่ มีแบบว่าไม่ดื้อเลย คือน้องจะเป็นหมาขี้อ้อน เรียบร้อย แล้วก็แบบมันดูสงบเสงี่ยม คนอื่นเล่นกันวุ่นวายแต่นางก็จะ นิ่งๆ เวลาเรานั่งเขาก็จะมานั่งกับเรา ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้องคนเล็กสุดนะคะ ชื่อว่าติงลี่ค่ะ ที่มาของน้องเนี่ยก็มาจากที่ว่า ตอนนั้นแม่รับเสี่ยวเว่ยเข้ามาใช่ไหม ก็เลี้ยงน้องไปสักพัก แม่ก็เข้ากลุ่ม เอ่อรักน้องหมาแจ็ครัสเซลใน Facebook ไปคราวนี้แม่ก็ไปเจอคนคนหนึ่งเขาก็ขายสุนัขพันธุ์แจ็ครัสเซลนั่นแหละ แต่เป็นตัวสีขาว แล้วก็เป็นตัวผู้ แม่ก็เกิดความสนใจขึ้นมา แม่ก็ถามเรา เอ๊ะ ลูกอยากได้ไหมอะไรอย่างนี้ เราก็บอก อืม แล้วแต่ คราวนี้แม่ก็แบบว่าซื้อเลย แม่ก็ซื้อไป แล้วก็ไปรับน้องวันนั้นเลย ที่ดอนเมือง ก็เอาน้องมา น้องน่ารักมากค่ะ น้องตัวสีขาว หน้าตาบ้องแบว ตัวนิดนิดเดียว ตอนนี้ยังเป็นลูกหมาอยู่ ก็ เลี้ยงไปได้สักพักหนึ่ง แม่ก็แชทไปหาเขา คนเลี้ยงเก่า ให้ข้าวน้องอย่างนี้นะ ดูแลอย่างนี้ แล้วก็มีการสอบถามเรื่องเกี่ยวกับน้องเล็กน้อย ส่งคลิปไปให้ดู เขาไม่อ่าน คือเหมือนแบบว่า เขาขายไปแล้วก็คือเหมือนตัดทิ้งเลย ไม่ดูแลไม่ห่วงใย ซึ่ง มันไม่เหมือนกับเสี่ยวเว่ย คือคนที่ขายเสี่ยวเว่ยเนี่ย เขาก็จะมาสอบถามดูว่า เออเนี่ย น้องอยู่เป็นยังไงบ้าง แม่เราก็จะส่งคลิปมาให้เขาดู เขาก็จะอ่าน เขาก็จะดู เขาคือเหมือนแบบว่าเขาตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่ให้เราเลี้ยง อะไรประมาณนี้ ซึ่งติงลี่ไม่ใช่แบบนั้นเลย ไม่มีใครอ่าน ไม่มีใครตอบจนกระทั่งทุกวันนี้ คือถ้าให้อธิบายทางด้านนิสัยของติงลี่ ติงลี่จะเป็นหมาที่ เห่าเก่ง แล้วก็ดื้อมาก น้องจะมีพลังที่ล้นเหลือมาก ต่างจากแจ็ครัสเซลพันธุ์ตัวเมีย คือน้องเป็นตัวผู้ น้องก็จะแบบว่า มี energy ที่ค่อนข้างเยอะหน่อยค่ะ
สำหรับเรื่องราวที่เล่ามานี้มีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ก็ อยากให้คิดซะว่าน้องเหมือนเป็นครอบครัว ของเรา คนหนึ่งค่ะ ก็คือถ้าเอาน้องมาเลี้ยงแล้ว เราก็ต้องเลี้ยง ให้น้องได้มีชีวิตที่ดี ให้น้องมีความสุข ให้น้องอยู่กับเราแล้วเหมือนแบบว่าเขาสบายใจ คิดซะว่าน้องเหมือนลูกหรือคนรักของเราคนใดคนหนึ่งค่ะ